EP ที่ 2 แล้วค่ะทุกคน เที่ยวญี่ปุ่น 10 วันวันนี้ก็มาถึงวันที่ 5 แล้วค่ะ แล้ว EP นี้เราก็มาที่เมืองทาคายามะยังคงเดินทางโดยใช้บัตร JR Pass ทาคายามะฮกริคุเหมือนเดิมนี้เราก็เดินทางมาถึงเมืองทาคายามะถือว่าเมืองนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของคนไทยถือว่ายังเป็นเมืองโบราณของญี่ปุ่น
และ EP ซึ่ง เพราะ
แล้วก็ยังคงรักษาวัฒนธรรมเก่าแก่ไว้
เรามีโอกาสได้ไปเที่ยวเมืองเก่าซันมาจิ แล้วก็สะพานแดง
แถม EP นี้ยังมีโรงแรมราคาดีๆมาเสนอด้วย
แต่ก็แอบเข็นกระเป๋ากันลำบากนิดนึง ดูจากสภาพแล้วไม่นิดเลย
แบกกระเป๋าขึ้นมา วันนา
ได้ไปลองกินเนื้อฮิดะ ซึ่งเป็นอาหารยอดฮิตของเมืองนี้ที่ใครมาต้องมาลอง คาเฟ่ที่มีมัทฉะกาแฟอร่อยมาก
แบบไม่ได้สั่งหวานน้อยหรือหวานนิดนึงพอดีมากเลย
และนี่คือประสบการณ์เที่ยวญี่ปุ่นด้วยตัวเอง 10 วันวันที่ 5
ที่เราอยากจะมาแชร์ไปชมกันเลย
Bus station ทาคายาม่าค่ะ คือมันเป็นใช่มันเป็นโนมิบัสบนเลย ไปเดี๋ยวเราไปจองพวกกระเช้า ชีวิตยังไม่หยุดนิ่ง <laughs> มีกิจกรรมอีกเยอะ เห <laughs> นื่อย โอเค เราถึงทาคายาม่าแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องไปจองบัตรสำหรับไปกระเช้า ไปค่ะ ไปถามกัน
จาก EP ที่แล้วเราเดินทางจากชิราคาวาโกะด้วยรถบัสเพื่อมาลงที่สถานี bus station ทาคายาม่า
คือทาคายาม่ามีที่เที่ยวเยอะมากนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเราอยากจะไปขึ้นกระเช้า ซึ่งมันต้องนั่งรถบัสไปที่อีกสถานีหนึ่ง ซึ่งเราก็มาจองแต่เขาบอกว่าไม่ต้อง walk in เลยพรุ่งนี้ก็คือมาเมื่อไหร่ก็คือได้ไปเมื่อนั้นนะคะ ก็ต่อคิวหน้างาน ก็โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เอากระเป๋ามาฝากที่นี่เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาฝากกระเป๋านะคะ แล้วก็เที่ยวในเมืองทาคายาม่าแล้วก็ค่อยกลับไปโทยาม่าอีกทีโอเค
แผนที่เราคิดไว้มาเมืองนี้คือเราจะเที่ยวที่เมืองทาคายาม่า1วัน เพราะว่าโรงแรมที่เราจองที่นี่ว่างแค่1คืนเท่านั้นคืนต่อไปเราต้องกลับไปพักที่โทยาม่า
แล้ว อ่ะโรงแรมเราอยู่ตรงนี้ใกล้มาก เดี๋ยวเราไปลุ้นโฮสเทลที่เราจองกัน
โรงแรมที่เราพักก็ห่างจากสถานี bus station แล้วก็สถานี JR ทาคายาม่าแค่นิดเดียว ซึ่งราคาถูกมากตกคนละไม่ถึง 1,000 บาท แต่พอมาถึง
ก่อนมันให้เช็คอินยังไงไม่รู้ เป็นโรงแรมที่เราจอง เดี๋ยวเราต้องใช้ password เพราะว่าโอเคเดี๋ยวเราไปยกของช่วยกันต้องรวมพลังกัน สภาพคือ แบกกระเป๋าขึ้นมา วันนา ทาคายาม่า เล่นฉันแล้วมารีวิวและห้องตามนี้เลย เตียงล่างอยู่ตรงนี้ มีเตียงบนหนึ่งอีกสอง
ข้างบนก็ได้
แล้วก็มีตรงนี้
มวนลุกขึ้นมาหัวต่ำ ไอ้ตู้เสื้อผ้าเหรอ
ยากิเพื่อนบอกว่าไงนะนี่ไงยากินิโก450 เมตรอ่ะ
ยากุโน โลคุเบะ
เอาสองแยกสามแยกสี่แยกห้าแยก หกแยกเจ็ดแยกแปดแยก ไป go
มื้อเย็นเราก็เดินตามหาร้านฮิดะที่คนไทยชอบนิยมรีวิว
ใช่สำหรับคนไทยด้วย ที่นี่ก็จะมีเมนูสำหรับคนไทยด้วยนะคะ ง่ายเลย ชิง
เดี๋ยวใช่
น้องเหนื่อยทำไม
เอามานะหนึ่งสองสาม
ไฟมีไหมเนี่ย
ยังไม่เปิดไฟหรือเปล่า ไฟยังก่อน
ใดๆคือหัวไชเท้าอร่อยมาก ละลายในปาก
ดีมาก
ว้าวดีมาก เนื้อก็คืออร่อยมาก โอเค เมื่อกี้เพิ่งแบกกระเป๋าลงมาจากโรงแรมบิยอน ตัวนี้จะเป็นโฮสเทล สภาพแต่ละร้านที่แบกกระเป๋าก็คืองามมาก
สวยมากบางร่างเล็กร่าง
อยากกินร้านนี้อ่ะ ร้านนี้มันเป็นชาเขียวอ่ะ
เอออยากกินเหมือนกัน
coffee ด้วย ใช่ไหมหรือต้องเอาเข้าไป
กระเป๋าอันนี้คงต้องเอาไว้หน้าร้าน
สวยอ่ะตรงนี้ ไปดูกันแต่คนสวย คนสวยรีวิวมัทฉะ はい、すいません นะ ว้าวโอเคเดี๋ยวพี่ไหว แค่กระเป๋าเราก็ไม่ไหวแล้ว ชาเขียวน่ากินมาก ไข่ด้วยทุกคน
คนก่อนไหม เพราะว่านมอยู่ข้างล่าง
ไม่รู้อ่ะ อยากชิมอันนี้ไง อยากชิมมัทฉะข้างบน
นม
มันได้ feel มัทฉะข้างบนก่อนนม กินแบบคนผสมนิดนึง แบบไม่ได้สั่งหวานน้อย ไม่ได้สั่งอะไรเลย นอกจากเมนูของเขาคือหวานแบบ
หนึ่งโอเค
พอดีมากเลยอ่ะ แปม ฝากกระเป๋า นี่ หนึ่งที่หน้า TAKAYAMA station อันนี้เป็นที่ฝากกระเป๋า มี bus station ทาคายาม่าเลย
วัน
คุณลุงน่ารักมากเอง น่ารักมาก มีอาหารไทยด้วยชิมส้มตำไหม
ที่พี่แก้มเห็นรูปร้านนี้
อุ้ยหัวฟูสาว
หลังจากที่เราเดินฝากกระเป๋าเสร็จแล้ว เราก็กำลังเดินทางไปที่ย่านทาคายามะโอนทาวน์ซึ่งจะห่างจากสถานี JR และสถานีบัสเทอร์มินอลเพียงแค่ไม่กี่นาที ซึ่งย่านนี้ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงมากเลยค่ะในประเทศญี่ปุ่น อาคารบ้านเรือนต่างๆ บางหลังเนี่ยอายุถึง 100 ปีเลย และถนนที่ได้รับความยอดนิยมจากนักท่องเที่ยวที่มาเยือนที่นี่คือถนนซันมาจิ
มีร้านอาหารเท่าไหร่เลยแต่ว่าคาเฟ่เพียบเลยนะคะ คาเฟ่เยอะมากน่ารักมากน่ารักมาก
ตามร้านอาหารนักท่องเที่ยวก็จะนิยมทานไปด้วยกินไปด้วยซื้อไปด้วยเลย เรียกได้ว่าเดินไปชิมไปเที่ยวไป แถมยังได้ถ่ายรูปตามมุมต่างๆด้วย แถมอากาศช่วงที่เราไปก็คือช่วงเดือนกุมภาอากาศดีมากๆ
น่ารักอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดสะพานแดงนะคะ ตรงนี้ คนจะชอบมาถ่ายรูปที่ทาคายาม่าก็คือมุมนี้เยอะมาก หิมะยังแบบฟูๆอยู่เลยนะคะ ตามถ่ายรูปใต้ต้นไม้ น้ำโอ้น่ารักจริงๆ มันก็จะหลั่งไหลมาค่ะ
เดินเพลินๆจนสุดถนนก็จะมาเจอแม่น้ำมิยากาวะ ซึ่งก็จะมีสะพานแดงที่เป็นไฮไลท์ของเมืองทาคายาม่าแห่งนี้ หัวสะพานก็จะมีต้นซากุระ แต่ตอนที่เราไปไม่มีดอกซากุระเลยค่ะ แต่ยังไงก็ยังถ่ายรูปมุมนี้สวยอยู่ดี คนก็เดินผ่านสะพานนี้ถ่ายรูปกันเยอะมากๆเลย แต่ช่วงที่มีรถสวนไปสวนมาก็จะแอบวุ่นวายนิดนึงนี่เลยโดยเฉพาะมุมนี้จะเห็นเมืองเก่าที่อยู่ข้างหลัง ซึ่งก็ถือว่าเป็นวิวที่ยอดนิยมมากๆเลย
แล้วนะคะ เดี๋ยวเราหาอะไรกินร้อนๆ แล้วก็จะไปต่อรถที่เราจองไว้ที่จะไปเมืองโทยาม่า เราจะไปพักที่โทยาม่า2 คืน กำลังจะไปเอากระเป๋าแล้วก็ขึ้น JR ไปที่โทยาม่านะคะ เพราะว่าเราพักที่นี่คืนเดียว แล้วพรุ่งนี้เราจะไปกระเช้าอีก เราจองทุกอย่างไว้เรียบร้อย แล้วกระเป๋าก่อนกับคุณตา <laughs> คุณตาน่ารัก เข็นกระเป๋าอีกแล้ว <laughs> มันต้องออกร่างกายอย่างนี้แล้ว
ไปค่ะ โอ้ตายตายจืดจืดจืดลักษณะของการดันกระเป๋า
งามมากนะ
กระโปรงที่สวย
กระเป๋าใบนี้ 29 กิโลเลยนะ
จริงๆ แผนที่เราวางไว้คือเราจะอยู่ที่เมืองนี้แค่1วัน แล้วเราจะไปเที่ยวเมืองโทยาม่า แต่พอไปเจอรีวิวที่เขามาเที่ยวทาคายาม่าที่ชินโฮทาคะโรปเวย์โดยการนั่งกระเช้าให้เราเปลี่ยนแผนแล้วพรุ่งนี้เราก็จะมาที่นี่อีกค่ะ
เมื่อกี้เจ้าหน้าที่คนนั้นใช่ปะเขาเดินมาถามว่า Where you going? โอเคมากเลยฉันเลยนึกถึงแบบว่าไทยแลนด์เราอะ ชลบุรีบางแสนบางแสนร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
บางแสนชลบุรี
งงเขาก็หันมาข้างหลังแล้วเขาถามพี่แก้วแต่พี่แก้วไม่ได้ยิน
เออ
หนูก็เลยว่าพี่แก้วพี่แก้ว
พี่อุดหูอยู่
ชลบุรีบางแสนชลบุรี
Where you going? เราเอาตั๋วให้เขาดู เขาก็บอกว่าอ๋อ number 8 number 9
ทาคายาม่ายังไม่จบค่ะ เดี๋ยวรอชม EP ถัดไปนะ เพราะการเดินทางครั้งนี้ยังคงดำเนินต่อไปและสนุกแน่นอน
เออ เขาไม่ได้จะบอก
อะไร
ผมเธอมันแย่มาก
ไลท์ของทริปนี้ ได้นั่งชมวิวโรปเวย์2ชั้นแห่งแรกในประเทศญี่ปุ่นที่ชินโฮทากะโรปเวย์